สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเคลียร์คัดชัดเจนกับดิฉันนันทิยาจิตตโสภาวดีนะคะมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนั้นถือว่าเป็นสมบัติชาติค่ะที่เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์วิถีชีวิตภูมิปัญญาแล้วก็เป็นสิ่งที่สะสมกันมาถ่ายทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนะคะเป็นสิ่งที่มีคุณค่าควรค่าแก่การอนุรักษ์เอาไว้เป็นอย่างยิ่งค่ะซึ่งนอกจากในแง่ของการอนุรักษ์แล้วเนี่ยนะคะก็ยังสามารถต่อยอดในการสร้างมูลค่าเพิ่มในเชิงของทางเศรษฐกิจให้กับประเทศชาติได้ด้วยในปี 2517 นั้นกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้มีการขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเอาไว้ถึง 10 รายการด้วยกันวันนี้จะมาพูดคุยกันนั้นเชื่อว่าหลายๆอย่างเป็นสิ่งที่คุณผู้ชมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่านี่คือวัฒนธรรมของไทยที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์นะคะวันนี้พูดคุยกันกับแขกรับเชิญของเราค่ะกับผู้อำนวยการกิตติพรใจบุญนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิปัญญาปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกองมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมสวัสดีผอ.ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถือว่าสวัสดีปีใหม่ผอ.ด้วยนะคะ
สวัสดีปีใหม่เช่นกันค่ะคุณหนิงค่ะ
ค่ะ ผอ.ค่ะก่อนจะไปคุยกันถึง แต่ละอย่างที่ได้มีการขึ้นทะเบียนเนี่ยขออนุญาตเรียนถามผอ.ว่าทำไมเราถึงจะต้องมีการขึ้นทะเบียนขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเอาไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะจริงๆการขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเนี่ยค่ะเป็นการดำเนินการค่ะภายใต้กฎหมาย2ฉบับค่ะฉบับแรกจะเป็นกฎหมายในประเทศค่ะเรียกว่าพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมพุทธศักราช 2559 ค่ะแล้วก็อีกฉบับหนึ่งค่ะเป็นกฎหมายสากลนะคะหรือว่าเป็นกฎหมายระหว่างประเทศชื่อว่าอนุสัญญาว่าด้วยการสงวนรักษามรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นะคะของยูเนสโกค่ะซึ่งจริงๆแล้วพระราชบัญญัติที่ออกขึ้นใช้ขึ้นในประเทศเนี่ยนะคะก็คือเป็นการออกเพื่อที่จะ เป็นการเข้าเป็นภาคีของอนุสัญญาฉบับนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เรามีกระบวนการในการที่จะคัดเลือก ไว้ยังไงบ้างคะ
ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยค่ะต้องบอกว่าในอนุสัญญาเนี่ยค่ะเขากำหนดไว้ว่ารัฐภาคีเนี่ยค่ะจะต้องดำเนินการจัดทำเป็น inventory ซึ่งคำว่า inventory เนี่ยก็คือหมายถึงเป็นบัญชีรายการมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นะคะซึ่งในประเทศไทยเนี่ยพอบอกว่าคำว่าจับต้องไม่ได้เนี่ยอาจจะงงกันเราก็เลยมาใช้คำว่ามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมค่ะแล้วก็ในพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมน่ะกำหนดไว้ค่ะว่าเราจะต้องมีการขึ้นบัญชีมรดก ภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเพื่อที่ว่าเราจะเสนอต่อยูเนสโกได้ค่ะซึ่งกระบวนการเนี่ยค่ะมันจะต้องลงไปถึงในระดับของจังหวัดเพราะว่าจะต้องลงไปถึงชุมชนค่ะ
อืม
การดำเนินงานตรงนี้เนี่ยจะต้องเป็นการดำเนินงานของชุมชนเพราะว่าเราให้ความสำคัญกับชุมชนที่เป็นผู้สืบทอดมรดกภูมิปัญญาค่ะว่าเขาจะต้องเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้สืบทอดหลักเป็นหัวใจหลักของการดำเนินงานเรื่องนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเขาเองจะต้องให้ความยินยอมและจะต้องเข้ามามีกระส่วนร่วมในกระบวนการการเก็บข้อมูลการสืบสานและการรักษาทั้งหมดค่ะ
ค่ะนี่ก็แปลว่ามันจะต้องเริ่มต้นจากชุมชนซึ่งน่าจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดว่าในชุมชนของเราเนี่ยมีวัฒนธรรมอะไรมีการละเล่นอะไรมีบทเพลงมีตำนานอะไร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่สมควรค่าแก่การที่จะอนุรักษ์บ้าง
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วพอเขาส่งรายชื่อขึ้นมาเรามีหลักเกณฑ์ในการที่จะคัดเลือกยังไงคะแล้วแต่ละปีนี่
ค่ะ
เราคัดเลือกกันทุกปีหรือเปล่าคะ
ค่ะคัดเลือกกันทุกปีนะคะคือเริ่มตั้งแต่คือเรามีในพระราชบัญญัตินะคะเราจะมีการกำหนดคณะกรรมการส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนะคะซึ่งอยู่ในระดับจังหวัดมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานค่ะแล้วก็มีทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเป็นฝ่ายเลขานุการซึ่งในแต่ละจังหวัดเนี่ยค่ะเขาก็จะต้องดำเนินการที่จะคัดเลือกรายการมรดกภูมิปัญญาที่อยู่ในอาณาเขตของจังหวัดของตนนะคะแล้วก็ลงไปเก็บข้อมูลร่วมกับทางชุมชนค่ะแล้วเราก็กำหนดแบบขึ้นมาเป็นแบบสำหรับการกรอกข้อมูลการจัดทำข้อมูลนะคะชื่อว่าแบบมพ.2 ค่ะซึ่งอันนี้เนี่ย ทางชุมชนเนี่ยค่ะจะต้องยินยอมที่จะให้รายการของตนเองนั้นนะได้รับการขึ้นทะเบียนหรือว่าขึ้นบัญชีเพราะว่าพอเวลาเราประกาศขึ้นบัญชีไปแล้วเนี่ยนะคะ ทุกๆที่ก็จะรู้จักกับมรดกภูมิปัญญาชิ้นนี้แล้วก็ในกระบวนการของการทำงานนะคะมันอาจจะต้องมีการถ่ายภาพมีการถ่ายเป็นวิดีโอเป็นภาพเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องขออนุญาตคนที่อยู่ในวิดีโอเนี่ยว่าเราจะพาท่านเนี่ยนะคะไปเผยแพร่ทางผ่านทางสื่อต่างๆรวมทั้งสื่อบนเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอเวลาที่ทางจังหวัดเนี่ยค่ะเขาลงไปจัดเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็ประกาศขึ้นมาเนี่ยเราจะเรียกมันว่าเป็นรายการเบื้องต้นซึ่งอันนี้เนี่ยจะอยู่ในระดับของจังหวัดนะคะแล้วก็ทางจังหวัดก็จะคัดเลือกรายการเบื้องต้นที่อยู่ในจังหวัดตนเองเนี่ยเสนอกลับเข้ามาที่ส่วนกลางค่ะส่วนกลางโดยที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นเหมือนฝ่ายเลขานุการ ของพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะก็จะรับข้อมูลที่มาจากจังหวัดทั้ง 76 จังหวัดรวมทั้งของกรุงเทพมหานครด้วยนะคะทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็จะนำไปที่จะผ่านคณะกรรมการชุดหนึ่งค่ะชื่อว่าเป็นคณะอนุกรรมการกลั่นกรองคณะชุดนี้ค่ะจะทำหน้าที่เป็นให้คำปรึกษาทางวิชาการแล้วก็จะให้ ข้อมูลให้ความคิดเห็นนะคะว่าข้อมูลฉบับนี้เนี่ยมีคุณค่าอย่างไรแล้วก็มีเนื้อหาครบถ้วนหรือไม่หากมีเนื้อหาครบถ้วนหมดแล้วเนี่ยค่ะเราก็จะดำเนินการเสนอไปยังคณะกรรมการใหญ่ชุดใหญ่นะคะซึ่งมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานค่ะและถ้าคณะกรรมการชุดนั้นเห็นชอบนะคะเราก็จะดำเนินการประกาศขึ้นบัญชีค่ะ
ค่ะอย่างปีนี้เนี่ยมีทั้งหมด10รายการด้วยกันแต่ว่าใน10 รายการนี้มีการแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
มีประเภทมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่ต้องได้รับการส่งเสริมและรักษาอย่างเร่งด่วนและก็อีกหนึ่งประเภทก็คือรายการตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมทั้งสองอย่างนี้มันต่างกันยังไงคะผอ.
ค่ะคือประเภทแรกนะคะก็คือมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่ มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการสงวนรักษาอย่างเร่งด่วนเนี่ยค่ะก็คือหนึ่งก็คืออาจจะต้องเกิดภัยคุกคามและภัยคุกคามในที่นี้หมายถึงว่ามรดกทางวัฒนธรรมชิ้นนั้นอาจจะมีผู้ปฏิบัติเหลือน้อยแล้วเรียกว่าใกล้สูญหายแล้วนั่นเองนะคะซึ่งความใกล้สูญหายเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าจำนวนผู้ที่สืบทอดอาจจะเหลือน้อยหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติต่างๆเนี่ยค่ะก็อาจจะทำให้มรดกภูมิปัญญานั้นๆเกิดความเสี่ยงก็ได้นะคะซึ่งอันนี้มันก็ล้อไปกับอนุสัญญานะคะเวลาที่เราขึ้น ทะเบียนนะคะในกับทางยูเนสโกเนี่ยค่ะเราก็มี3ประเภทเช่นกันค่ะประเภทแรกก็จะเป็นรายการที่เสี่ยงต่อการสูญหายซึ่งก็จะตรงกับประเภทนี้ค่ะเรียกว่าเป็น urgent need of safeguarding นะคะส่วนประเภทที่2ค่ะคือเป็นประเภทรายการตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมรายการประเภทนี้เนี่ยค่ะจะตรงกับอนุสัญญาเหมือนกันนะคะเวลาที่เราเสนอไปขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกค่ะจะเรียกมันว่าเป็น representative list of intangible cultural heritage of humanity ซึ่งรายการหลายๆรายการที่ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกก็อยู่ในประเภทนี้เช่นกันค่ะของประเทศไทยก็มีหลายรายการแล้วนะคะเช่นโขน นวดไทย
ค่ะ
โนราค่ะ
ค่ะ
สงกรานต์ที่เราเพิ่งจะจบเทศกาลกันไปจริงๆยังไม่จบนะคะยังอยู่ในช่วงท้ายของเทศกาลแล้วก็เมื่อปลายปีที่แล้วนี่เองค่ะก็มีการ ประกาศขึ้นทะเบียนเรื่องของ ต้มยำกุ้งค่ะแล้วก็จะมีรายการของเคปายาซึ่งเป็นการแต่งกายของสตรีนะคะชาวเพนารากันหรือว่าเรียกว่าบะบ่ายะหยาค่ะร่วมกับอีก4ประเทศค่ะอันนี้ก็ถือว่าเราล้อมากับอนุสัญญาแล้วก็จริงๆในอนุสัญญานะคะยังมีรายการอีกประเภทหนึ่งด้วยค่ะเป็นรายการเรียกว่าการขึ้นทะเบียนประเภทรายการที่เป็นตัวอย่างที่ดีในการสงวนรักษาค่ะเป็น
อืม ค่ะ
Register of Good Practice นะคะซึ่งปีนี้เรากำลังทำรายการอยู่นะคะทำข้อมูลอยู่ค่ะจะเป็นรายการหนังใหญ่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะตอนนี้กำลังทำรายการอยู่ค่ะคิดว่าน่าจะประมาณปีนี้หรือปีหน้าเนี่ยค่ะน่าจะเสร็จแล้วก็น่าจะพร้อมที่จะเสนอค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะค่ะถ้าลงรายละเอียดในแต่ละอย่างเนี่ยหนิงเชื่อว่าเอาแบบอะไรแบบประเภทแรกก่อนแล้วกันนะคะประเภทที่ต้องรักษาอย่างเร่งด่วนหลายสิ่งหลายอย่างเป็นสิ่งที่ไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำไปว่าในประเทศไทยมีแบบนี้ด้วยนะคะผอ.ยกตัวอย่างได้ไหมคะว่ามีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็อยากจะมาถ่ายทอดยังคุณผู้ชมบ้างเพื่อจะได้รับรู้ว่าเรามีวัฒนธรรมแบบนี้อยู่ด้วยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะอันนี้ไล่ไปแต่ละรายการเลยนะคะคือประเภทแรกนะคะก็คือจะเป็นเรื่องของ
ดีค่ะ
วรรณกรรมพื้นบ้านและภาษาค่ะซึ่งจริงๆเนี่ยลักษณะของมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเรามีทั้งหมด6ประเภทด้วยกันนะคะหรือ6ลักษณะซึ่งอันนี้ปรากฏอยู่ในพระราชบัญญัตินะคะประเภทแรกเลยก็คือวรรณกรรมพื้นบ้านและภาษาแล้วก็ ส่วนตรงนี้ค่ะที่เรามีการประกาศก็คือตำนานสุบินกุมารอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
ตำนานสุบินกุมารเนี่ยตอนแรกเราก็เอ๊ะเป็นเรื่องของอะไรนะคะแต่จริงๆแล้วคือสุบินกุมารเนี่ยมาจากเหมือนทศชาติชาดก
ค่ะ
ที่ว่าด้วยเรื่องของการบวชค่ะเพราะฉะนั้นในตำนานสุบินกุมารเนี่ยจะพูดถึงอานิสงส์ของการบวชค่ะ
อืม
จะมีการแพร่หลายเป็นวรรณกรรมที่มีการแพร่หลายอยู่ในเขตพื้นที่ภาคกลางแล้วก็ภาคใต้นะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เหลือผู้ปฏิบัติเนี่ยอาจจะยังพอมีผู้รู้อยู่บ้างนะคะแต่อาจจะมีผู้รู้น้อยลงแล้วแต่ที่ทางนครปฐมเสนอเข้ามาเนี่ยค่ะเขามีความสำคัญเฉพาะพิเศษของพื้นที่เขาค่ะก็คือจะมีศาลที่เป็นศาลของสุบินกุมารนะคะอยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอนครชัยศรีค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีเหมือนเป็นเพลงร้องเพลงพื้นบ้านอย่างเงี้ยค่ะที่ว่าด้วยเรื่องของตำนานสุบินกุมารค่ะแล้วก็ตอนนี้เหลือผู้ปฏิบัติอยู่แค่คนเดียวเราก็เลยเห็นว่าตรง้นี้ก็
โอ
ถ้าเกิดสูญหายไปก็น่าเสียดายเหมือนกัน
หายไปเลยนะคะถ้าสูญหายคือหายไปเลยถ้าหากว่าท่านนั้น
ใช่ค่ะ
ท่านเสียไปเนี่ยก็
ที่ ใช่ค่ะ
หายไปเลยโอ้โห
ค่ะแต่ตรงนั้นเนี่ยทางชาวบ้านเองเนี่ยเขาก็มีเขาเรียกว่าความเชื่อหรือว่าการเคารพเนี่ยก็ยังคงมีการนับถืออยู่นะคะแล้วก็มีการปฏิบัติสืบทอดกันมา
อื
ค่ะ ค่ะนี่ยังเป็นประเภทแรกนะคะ
มค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นประเภทอย่างศิลปะการแสดงอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีเรื่องของเพลงทรงเครื่องค่ะอันนี้ก็คือของจังหวัดชัยนาทซึ่งจริงๆเพลงทรงเครื่องเนี่ยค่ะก็จะลักษณะก็จะเป็นเหมือนเพลงพื้นบ้านภาคกลางนะคะโดยทั่วไปแต่มีความพิเศษขึ้นมาค่ะเพราะว่าเพลงทรงเครื่องนี่เขาจะเล่นเหมือนเป็นมีลูกคู่แล้วก็จะแต่งตัวที่เหมือนกับเป็นตัวละครอย่างเงี้ยค่ะอยู่ในวรรณกรรมแล้วก็อาจจะเป็นการร้องโต้ตอบกันเหมือนเป็นบทบาทสมมุติอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ เหมือนละครเพลงอย่างนี้ไหมคะผออารมณ์นั้นใช่ไหมคะ
คล้ายๆค่ะอารมณ์นั้นค่ะแต่เป็นเพลงพื้นบ้านเป็นวรรณกรรมพื้นบ้านด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะ อ่า ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีสาขางานช่างฝีมือดั้งเดิมผ้าเกาะโซ่เหรอคะ
ค่ะ เกาะโซ่ค่ะโซ่เนี่ยจริงๆเป็นกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งค่ะที่อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะซึ่งอยู่ในจังหวัดอย่างนครพนมแล้วก็จังหวัดสกลนครที่มีอยู่จำนวนมากนะคะแต่ครั้งนี้ที่มีการเสนอเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นของจังหวัดนครพนมค่ะซึ่งจะมีความลักษณะพิเศษขึ้นมามีความพิเศษกับกลุ่มชาติพันธุ์นี้ค่ะพอเห็นปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าอ๋อลักษณะนี้เองที่เป็นผ้าของกลุ่มชาติพันธุ์นี้แล้วก็จะมีวิธีการทอที่เป็นเฉพาะอย่างเงี้ยค่ะเทคนิควิธีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อื
ค่อนข้างเฉพาะมากค่ะ
ม ค่ะแล้วก็สาขาการเล่นพื้นบ้านกีฬาพื้นบ้านศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวอันนี้ไม่รู้ว่าคนอุทัยธานีจะรู้จักหรือเปล่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยิงคันกระสุน
ค่ะ
อันนี้คือปืนหรือเป็นลูกหนังสติ๊กหรืออะไรคะผอ.
ค่ะคือจริงๆเนี่ยลักษณะเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับการเหมือนยิงหนังสติ๊กใช่ไหมคะแต่ยิงคันกระสุนเนี่ยค่ะตอนที่เห็นเนี่ยเราก็เอ๊ะมันเป็นยังไงนะลักษณะของเครื่องมือเขาอะค่ะมันจะมีความเหมือนเป็นธนูเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะแต่เป็นไม่มีลูกธนูแต่เขาใช้เป็นตัวเม็ดกระสุนซึ่งก็ปั้นจากดินเหนียวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอามายิงแทนลูกธนูอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็วิธีการเล็งอะไรคล้ายๆกับเหมือนเวลายิงหนังสติ๊กใช่ไหมคะแต่อันนี้จะเป็นเหมือนการยิงคันกระสุนอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้โหอันนี้นี่แปลกมากอ๋อนี่หน้าตาเป็นแบบนี้
ก็ แปลกใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อมันก็คล้ายๆคันธนูแต่ว่าไม่ใช่คันธนูใช่ไหมคะ
แต่ไม่ได้ใช้ลูกธนูเท่านั้นเองค่ะใช้เป็นตัวเม็ดกระสุนในการยิงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ่า ค่ะค่ะพ่อคะเฉพาะกลุ่มแรกก่อนซึ่งเป็นกลุ่มที่ต้องรักษาอย่างเร่งด่วน
ค่ะ
ทีนี้ถ้าหากว่า ได้รับการขึ้นทะเบียนขึ้นบัญชีปุ๊บเนี่ยเราจะมีแนวทางในการที่จะอนุรักษ์ยังไงบ้างคะ
ค่ะคือพอเราประกาศขึ้นบัญชีไปแล้วเนี่ยนะคะทางชุมชนนะคะหรือว่าผู้เกี่ยวข้องหรือว่า เป็นหน่วยงานในระดับของจังหวัดเนี่ยค่ะถ้าต้องการที่อยากจะทำการส่งเสริมและรักษาไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดๆก็ตามนะคะอย่างเช่นอาจจะมีการศึกษาวิจัยนะคะเกี่ยวกับมรดกภูมิปัญญาชิ้นนี้หรือว่า อาจต้องการจะมีการสืบทอดนะคะจัดเป็นคอร์สฝึกอบรมบางอันที่อยากจะให้มีผู้มาสืบทอด เพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะเสนอเป็นโครงการขอรับการอุดหนุนเข้ามาที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ค่ะซึ่งเราก็จะมีประกาศในช่วงต้นปีงบประมาณทุกปีนะคะให้เสนอขอเข้ามาแล้วก็เราก็จะมีคณะกรรมการชุดหนึ่งที่จะพิจารณาให้การสนับสนุนไปค่ะ
ค่ะส่วนในประเภทที่2รายการตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมมีประเภทไหนน่าสนใจบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ คือจริงๆแล้วก็น่าสนใจทุกที่ค่ะเพราะว่าที่เสนอเข้ามาในปีนี้เนี่ยถือว่าเป็น ตำนานหรือว่ารายการที่มีอัตลักษณ์เฉพาะตัวที่มีความโดดเด่นของแต่ละจังหวัดจริงๆนะคะอย่างเรื่องของตำนานพระสร้อย ตำนานพระนางสร้อยดอกหมากอย่างเงี้ยค่ะคนอยุธยาเนี่ยรู้จักกันแน่ๆอยู่แล้วเพราะว่ามีศาลอยู่ที่วัดพนัญเชิงใช่ไหมคะแล้วก็มีตำนานที่ค่อนข้างแพร่หลายมีการทำเป็นละครเป็นละครโทรทัศน์อย่างเงี้ยค่ะเคยมีการจัดแสดงกันมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เราถือว่ายังไม่ใกล้เสี่ยงต่อการสูญหายแต่ทาง
อืม ค่ะ
ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยก็เห็นว่าเป็นตำนานที่ผูกพันกับวิถีชีวิตของเขาแล้วก็เขาก็อยากให้มีการขึ้นเพื่อเป็นความภาคภูมิใจของเขาเองนะคะหรือว่าอย่างตำนานเขานางหงส์อย่างเงี้ยค่ะก็อยู่ที่จังหวัดพังงาอันนี้ก็จะเป็นตำนานที่เขาเรียกว่าเหมือนสัมพันธ์กับท้องถิ่นเพราะว่าจะมีเขานางหงส์เขาก็ว่าเอ๊ะทำไมถึงได้ชื่อเขานางหงส์เพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูที่ตำนานนี้นะคะแล้วก็มีโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ค่ะเขาก็จัดทำเป็นเหมือนแบบเรียนท้องถิ่นของเขาแล้วก็ มีการทำละครค่ะแล้วก็เผยแพร่อยู่ในกลุ่มบุคคลที่อยู่ใน พื้นที่นั้นให้มีการรับรู้ว่าอ๋อนี่ชื่อบ้านนาเมืองของเขามีความเป็นมาอย่างนี้นะอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะค่ะ
ค่ะก็มีความน่าสนใจค่ะ
ค่ะ
อย่างศิลปะการแสดงเรือมอันเรอย่างเงี้ยค่ะของจังหวัดสุรินทร์อันนี้ก็มีความ เฉพาะของเขาเหมือนกันนะคะหลายๆที่เนี่ยอาจจะคุ้นชินกับคำว่าลาวกระทบไม้นะคะ
ค่ะ
บางชาติพันธุ์ในภาคอีสานเขาก็จะมีอย่างเช่นแสกเต้นสากอันนี้ก็คล้ายๆกันเลยก็คือเขาจะเอาเหมือนคล้ายๆเป็นสากตำข้าวอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
มีความยาวประมาณสัก 1-2 เมตรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอามาเต้นเป็นเหมือนกระทบไม้อย่างเงี้ยค่ะแต่จะเป็นของกลุ่มชาติพันธุ์ที่เป็นของเขมรนะคะกลุ่มชาติพันธุ์เขมรในจังหวัดสุรินทร์เขาก็เอามาเต้นอันนี้กันค่ะก็จะเรียกว่าเป็นเรือมอันเรอย่างเงี้ยค่ะเรือมก็จะแปลว่ารำอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีสาขาพิธีกรรมประเพณีเทศกาลบุญเดือนสามนมัสการพระธาตุพนม
ค่ะ ค่ะอันนี้ถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญของคนที่อยู่ในแวดล้อมของคนที่ดูแลพระธาตุพนมนะคะจริงๆเนี่ยการเขาเรียกว่าธรรมเนียมของการสร้างพระธาตุในสมัยโบราณนะคะเขาจะมีเขาเรียกว่าให้มีชุมชนที่อยู่รอบๆเพื่อเป็นการดูแลรักษาองค์พระธาตุนะคะเราจะเรียกตรงนั้นว่าเป็นค่าเสียโอกาสอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาจะต้องไปทำบุญแล้วก็ในช่วงของบุญเดือน3ของทุกปีนะคะทางกลุ่มชุมชนต่างๆเหล่านี้เขาก็จะต้องมาทำบุญมาแล้วก็เป็นประเพณีใหญ่เพื่อที่จะให้ทุกๆท่านเนี่ยเข้ามาแล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาสักการะค่ะถือว่าเป็นบุญใหญ่ของเขาเลยค่ะอันนี้อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนครพนมค่ะ
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะแล้วก็รายการสุดท้ายงานช่างฝีมือดั้งเดิมอย่างว่าหลายท่านน่าจะคุ้นเคยนะคะเสื่อกกจันทบูรณ์ของจันทบุรีกับผ้าหม้อห้อมจังหวัดแพร่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะค่ะ
ใน2รายการนี้ก็ถือว่าหลายๆท่านน่าจะคุ้นเคยแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดเขาเลยนะคะใครไปที่จันทบุรีก็จะได้ซื้อผลิตภัณฑ์ของเสือโกกจันทบูรเนี่ยกลับมาด้วยนะคะอันนี้ก็ถือเขาเป็นสินค้า
แพร่หลาย ค่ะ ค่ะ
GI ด้วยนะคะอันนี้ก็
อืม
น่าส่งเสริมแล้วก็จึงถือว่ายังไม่เสี่ยงต่อการสูญหายเท่าไหร่นะคะแล้วเขาก็มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเขาต่อยอดไปยัง หลายๆรูปแบบนะคะแล้วก็ในเรื่องของผ้าหม้อห้อมเนี่ยที่อำเภอทุ่งฮงจังหวัดแพร่เนี่ยถือว่าเป็นแหล่ง หม้อห้อมชั้นดีเลยนะคะของ ใครๆก็รู้จักนะคะเวลาใครที่ไปเยี่ยมที่จังหวัดแพร่ก็จะได้ซื้อผลิตภัณฑ์ติดมือกลับมาค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นรายการที่มีการขึ้นบัญชีในปีนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยเรามีลักษณะต่างๆนะคะเรามีเมื่อสักครู่เนี่ยจะมีทั้งเรื่องของวรรณกรรมพื้นบ้านและภาษานะคะเรื่องของศิลปะการแสดงเรื่องของการเล่นพื้นบ้านนะคะเรื่องของงานช่างฝีมือดั้งเดิมนะคะแล้วก็มีเรื่องของแนวปฏิบัติทางสังคมพิธีกรรมประเพณีและเทศกาลยังมีอีก
ค่ะ
สาขาหนึ่งหรือว่าลักษณะหนึ่งก็คือเรื่องของความรู้และก็การปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติและจักรวาลนะคะซึ่งประเภทนี้เนี่ยจะรวมค่อนข้างเยอะนะคะอย่างเรื่องของต้มยำกุ้งที่ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนไปก็อยู่ในสาขานี้แต่เนื่องจากว่าปีนี้เราอาจจะไม่มีสาขานี้เข้ามาค่ะแต่ก็จะให้ได้เรียนรู้ได้ว่ามันมีลักษณะที่ครบกันก็คือมี6ลักษณะค่ะ
ค่ะ แอบสงสัยต้มยำกุ้งกับจักรวาลนี่คืออยู่ในกลุ่มนี้คือได้ยังไงคะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะที่จริงๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้และแนวปฏิบัติเกี่ยวข้องกับธรรมชาติและจักรวาล ในส่วนที่น่าจะเกี่ยวข้องกับธรรมชาตินะคะเพราะว่าในต้มยำกุ้งเนี่ยส่วนที่เป็นองค์ประกอบต่างๆอะค่ะ
เออค่ะ สมุนไพรเพียบ
ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ทั้งกุ้งเองนะคะหรือว่าสมุนไพรที่อยู่ในต้มยำอย่างเงี้ยค่ะก็อยู่ในวิถีชีวิตของคนไทยมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะคะแล้วก็สิ่งที่เราเขียนเข้าไปในแบบที่เราเสนอไปยังยูเนสโกเนี่ยค่ะส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือความผูกพันระหว่างมรดกภูมิปัญญาหรือว่ามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้เนี่ยค่ะกับเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะก็คือว่าถ้าเรายังรักษาแหล่งที่เป็นแหล่งอาหารของเรานะคะนั่นก็ประกันได้ว่าอันนี้คือจะเป็นเรื่องของความมั่นคงทางอาหารนะคะแล้วก็การที่จะเลี้ยงกุ้งได้เนี่ยค่ะน้ำเนี่ยจะต้องใสต้องสะอาดเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลแหล่งน้ำให้ดีก็ผูกพันกับการดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ
ค่ะ
มันมีข้อผูกพันนั่นหมายความว่าตัวมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมหรือว่าวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้เนี่ยจะต้องมีคุณค่าในตัวเองนะคะจะต้องมีคุณค่าต่อชุมชนและสังคมของตนนั่นจึงเป็นสิ่งที่เรายังจะสืบทอดต่อไปสู่ลูกหลานของเราในอนาคตค่ะ
ค่ะพอค่ะในแง่ของคุณค่าที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์มากๆในทุกๆอย่างที่เราได้มีการขึ้นบัญชีไปเนี่ยแต่ว่าในแง่ของการต่อยอดไปสู่ในเชิงของเศรษฐกิจในการสร้างรายได้หรือแม้แต่การท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรมตอนนี้เรามีแผนการอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือเบื้องต้นเลยเนี่ยนะคะ การที่เราได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นส่วนสำคัญแล้วที่จะทำให้ชื่อเสียงของมรดกวัฒนธรรมของเราเนี่ยค่ะได้รับการเขาเรียกว่าเผยแพร่ไปทั่วโลกเลยนะคะใครๆก็รู้จักอย่างเงี้ยค่ะอย่างเรื่องของต้มยำกุ้งเนี่ยอย่างที่บอกว่าพอวัตถุดิบต่างๆใช่ไหมคะนั่นก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะผลิตได้มากขึ้นขายได้มากขึ้นนะคะเป็นที่ต้องการของบุคคลใน ทั่วโลกเนี่ยมากขึ้นนะคะหรือว่าแม้แต่ในเรื่องของสงกรานต์เนี่ยเราก็ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนไปแล้วใช่ไหมคะก็จะมีคนที่เข้ามาสนใจและทีเนี้ยสิ่งที่เรายังคงจะต้องรักษาแล้วก็สืบทอดต่อไปเนี่ยค่ะคือสิ่งที่ปีนี้เราใช้คอนเซปต์ว่าเป็นอย่างสงกรานต์บ้านฉันอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องเป็นอัตลักษณ์ของทางวัฒนธรรมก็คือคุณค่าที่ยังคงสืบทอดกันมานะคะจากรุ่นสู่รุ่นนั่นคือความกตัญญูนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องกลับไปนะคะมีการทำบุญนะคะมีการที่ไปรดน้ำขอพรผู้ใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายหรือว่าเราไปทำบุญที่วัดนะคะไปส่งน้ำพระพุทธรูปส่งน้ำพระสงฆ์นี่คือเป็นสิ่งเขาเรียกว่าปฏิบัติที่ดีงามนะคะแล้วก็แต่ละที่ก็จะมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของตนเองที่ว่าแตกต่างกันออกไปนะคะอย่างสงกรานต์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะคะอย่างเรื่องของ มอญพระประแดงอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีทั้งในเรื่องของอัตลักษณ์ที่แตกต่างจากที่อื่นๆนะคะมีทั้งอาหารในประเพณีของเขานะคะใครๆไปก็อาจจะต้องอยากชิมเรื่องของข้าวแช่นะคะหรือว่ากะละแมนะคะข้าวเหนียวแดงอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอาหารที่อยู่ในเทศกาลอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแต่ละที่ก็จะมีเขาเรียกว่า
อื ม อื ม ค่ะ ค่ะ
เอกลักษณ์อัตลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่ไปแล้วเนี่ยนอกเหนือจากการที่เราไปเล่นสาดน้ำกันแล้วเนี่ยเขาก็ยังได้ชมแล้วก็ได้เอาเข้าไปมีสัมผัสอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่เราสืบทอดต่อๆกันมาด้วยค่ะ
อืมค่ะแล้วคนในชุมชนเองเนี่ยจะมีส่วนช่วยในการที่จะร่วมกันอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้ไม่ให้สูญหายยังไงได้บ้างคะ
ค่ะเบื้องต้นเลยเนี่ยค่ะการที่เราประกาศขึ้นบัญชีหรือว่าประกาศขึ้นทะเบียนเนี่ยค่ะคนที่จะมีความผูกพันหรือว่าความภูมิใจคนแรกเลยเนี่ยก็คือชุมชนที่เป็นเจ้าของมรดกที่การสืบทอดเนี่ยค่ะแล้วเขาเองก็จะต้องเป็นเขาเรียกว่า ผู้สืบทอดหลักผู้ดำเนินการหลักเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะเราเองเนี่ยก็จะต้องลงไปเสริมให้เขาเนี่ยสนับสนุนให้เขาได้สามารถสืบสานประเพณีนี้หรือว่ามรดกต่างๆเหล่านี้ต่อไปยังอนุชนรุ่นหลังอย่างเงี้ยค่ะเขาคือหัวใจหลักของการดำเนินงาน
อื ม
ในเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำค่ะ
ค่ะมีไหมคะที่ในกลุ่มของที่ต้องรักษาอย่างเร่งด่วนเพราะว่าผู้สืบทอดก็แบบน้อยเต็มทีแล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วเราจะกระตุ้นให้เขาช่วยกันรักษายังไงหรือถ้าหากว่าเรากระตุ้นไม่สำเร็จแล้วมันจะหายไปไหมคะผอ
คือจริงๆก็มีความเสี่ยงเราถึงจัดเขาอยู่ในประเภทใกล้ต่อการสูญหายใช่ไหมคะแต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีใครอยากเข้ามาสืบทอดเลยค่ะสิ่งแรกเลยที่เราจะทำก็คือเรื่องของการเก็บข้อมูลจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบนะคะไม่ว่าจะเป็นการบันทึกต่างๆแล้วก็การถ่ายภาพการถ่ายวิดีทัศน์ต่างๆที่เขาได้มีการปฏิบัติสืบทอดต่อมาอย่างเงี้ยค่ะนี่คือการเขาเรียกว่า เป็นการสงวนรักษาวิธีหนึ่งและก็คือการจัดเก็บบันทึกหลักฐานอย่างเป็นระบบอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต่อไปเนี่ยอาจจะมีการสนับสนุนให้มีพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อาจจะสามารถจัดแสดงสิ่งที่ยังเป็นภูมิรู้ของเขาอยู่ในพิพิธภัณฑ์ต่างๆเหล่านั้นได้คนรุ่นหลังก็อาจจะขอเข้าไปชมนะคะ เราไม่รู้หรอกว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยจะมีคนที่อยากจะมาอนุรักษ์หรือว่าสืบทอดสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเก็บเอาไว้เนี่ยค่ะก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นหลักฐานที่ดีกับคนรุ่นหลังถ้าเกิดสมมติว่าคนรุ่นหลังอยากจะมาสืบทอดก็จะได้เข้ามาชมอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้ว ในเรื่องของการอนุรักษ์เนี่ยเอาละในกลุ่มประเภทแรกเนี่ยที่เราต้องรักษาอย่างเร่งด่วนเพราะว่ามันกำลังจะใกล้จะสูญหายไปแต่ว่าในกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่2รายการตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่อาจจะไม่ได้สูญหายไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จุดประสงค์สำคัญในเรื่องของการที่จะขึ้นทะเบียนเอาไว้เนี่ยเพื่ออะไรคะผอ.
คือประการแรกเลยนะคะคือเพื่อให้เขาเกิดความภูมิใจแล้วมันก็คือการส่งเสริมการมองเห็นนะคะคือบางครั้งอะค่ะในชุมชนเองเนี่ยอาจจะยังไม่รู้เลยว่าตัวเองมีมรดกวัฒนธรรมชิ้นนี้ค่ะแต่พอเราประกาศขึ้นทะเบียนขึ้นมาหรือว่าประกาศขึ้นการขึ้นบัญชีขึ้นมาเนี่ยทุกคนน่ะรับรู้แล้วว่าท้องถิ่นนี้มีมรดกภูมิปัญญาในแบบนี้นะคะเขาก็จะได้อย่างน้อยก็ถ้าเกิดสมมติเป็นคนรุ่นหลังอาจจะอยากเข้ามาเรียนรู้ก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะเข้ามาสืบทอดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือเราอยากให้เกิดการเขาเรียกว่าทุกฝ่ายอะค่ะเข้ามาร่วมมือกันชุมชนเองอาจจะไม่ใช่เป็นคนเดียวที่สืบทอดมรดกภูมิปัญญานี้ได้อย่างมีพลังแต่ถ้าเราได้รับการเสริมพลังจากหน่วยงานอื่นๆเช่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะหรือว่าโรงเรียนผู้นำชุมชนวัดอย่างเงี้ยค่ะวัดนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าผู้มีบทบาทหลักในการสืบสานมรดกภูมิปัญญาในหลายพื้นที่นะคะแล้วก็ถ้าเราเขาเรียกว่าสืบทอดลมหายใจต่างๆเหล่านี้ต่อไปได้เนี่ยมันก็คือเป็นการเขาเรียกว่าเสริมพลังในชุมชนค่ะแล้วเราก็อยากให้เขาหลายๆภาคส่วนเนี่ยได้มาหารือกันได้พูดคุยกันว่าเขาจะพัฒนามรดกอันนี้ต่อไปอย่างไรในทิศทางที่เขาต้องการในทิศทางที่เขาจะได้ประโยชน์จากมรดกภูมิปัญญาต่างๆเหล่านี้มากที่สุดค่ะ
ค่ะ ภาครัฐเองจะมีแนวทางในการจะเสริมพลังกับชุมชนยังไงเพื่อที่จะมีส่วนช่วยในการที่จะรักษาสิ่งเหล่านี้เอาไว้อะค่ะ
ค่ะส่วนที่1นะคะอย่างที่เราประกาศขึ้นบัญชีหรือประกาศขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยเรามีเงินทุนที่บอกว่าเราจะสนับสนุนลงไปแต่ทางนี้เนี่ยทางชุมชนเองก็จะต้องเสนอโครงการเข้ามาอันนี้เป็นประการแรกนะคะแล้วก็ประการที่2เนี่ยเราอาจจะต้องไปเชื่อมโยงกับหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเพราะว่าจริงๆเราจะมองได้ว่ามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเนี่ยเป็นทุนทางวัฒนธรรมอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็สามารถที่จะไปต่อยอดเข้ากับหลายๆอย่างได้อย่างเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะประเพณีต่างๆงานเทศกาลต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าปฏิบัติสืบทอดไปแล้วก็อยากไปผนวกกับเรื่องของการท่องเที่ยวเขาอาจจะนำเข้ามานะคะแล้วก็พาคนไปชมที่ชุมชนนั้นชุมชนนี้อย่างนี้ได้นะคะหรือว่างานช่างฝีมือที่ บางที่เนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้พบเจอกันแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวนี้การท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็มีเขาเรียกว่านักท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่ใช่ไหมคะที่เขาอยากจะเป็น creative tourism อย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะอยากเข้าไปมีประสบการณ์อยู่ในชุมชนวันสองวันอย่างเงี้ยทางเนี่ยเราก็จะสามารถที่เหมือนแบบนี่ไงของดีบ้านฉันนะคะเราอาจจะให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมในบางอย่างที่พอที่จะให้เขาปฏิบัติได้อย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นถือว่าเป็นเสน่ห์ของประเทศไทยแล้วก็สามารถที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกประการหนึ่งนะคะที่สนับสนุนกับนโยบายรัฐบาลในขณะนี้ได้ค่ะ
ค่ะผอคะ1 นาทีสุดท้ายค่ะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องมรดกภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่งแต่คือมรดกของคนทั้งประเทศเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เราทุกคนจะมีส่วนช่วยในการที่จะอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้เอาไว้ยังไงบ้างคะ
ประการแรกเลยนะคะก็คือทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเผยแพร่นะคะว่าประเทศไทยเรามีของดีอย่างนั้นอย่างนี้นะคะแล้วก็ช่วยกันให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับคนที่เป็นคนต่างชาติหรือว่าคนที่ต่างวัฒนธรรมให้เขารู้แล้วก็ได้ปฏิบัติตนอย่างถูกต้องในแต่ละเทศกาลอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเรารักษาเสน่ห์อันนี้เอาไว้ได้เนี่ยนะคะเราสามารถที่จะต่อยอดไปยังอีกหลายๆอย่างเนี่ยค่ะในอนาคตได้แล้วก็ให้เป็นพื้นฐานของการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตได้ค่ะอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะท่านผอ.กิตติพรใจบุญค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิปัญญาและปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกองมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมขอบพระคุณผอ.เป็นอย่างสูงค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณหนิงมากค่ะ ค่ะ
หมดเวลาของเคลียร์คัดชัดเจนค่ะวันนี้หนิงกับผอ.ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ